ข่าวสั่น Apple กำลังเตรียมเปลี่ยนแปลงโลกแล็ปท็อปอย่างมหาศาลโดยการนำเทคโนโลยี Touchscreen มาใช้กับ MacBook Pro รุ่นใหม่ และนี่อาจเป็นเรื่องที่คนไม่ค่อยคาดคิด แต่ที่น่าสนใจคือ Apple จะทำอย่างไรกับ iPad ของตัวเอง จะเป็นการแข่งขันภายในบ้าง หรือจะเป็นการผสมผสานที่สุดยอด นี่คือสิ่งที่คุณควรรู้เพิ่มเติม นักวิเคราะห์ชื่อดังกัวหมิงจี Ming-Chi Kuo ผู้มีชื่อเสียงในการวิเคราะห์ผลิตภัณฑ์ Apple อย่างแม่นยำได้เผยเส้นทางใหม่ของ Apple ที่น่าตื่นเต้น ในขณะที่แบรนด์เทคโนโลยีอย่าง Samsung และ Microsoft เริ่มนำเทคโนโลยี Touchscreen มาใช้กับแล็ปท็อประดับไฮเอนด์แล้วแต่ Apple กลับยังคงความคิดเห็นของตนเองอย่างชัดเจนจนกระทั่งตอนนี้ รายงานล่าสุดบ่งบอกว่า MacBook Pro รุ่นใหม่ที่จะมาพร้อมจอ OLED ในปี 2026 จะเป็นรุ่นแรกที่มีจอ Touchscreen และนี่อาจเป็นการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญสำหรับผู้ใช้งานที่ชื่นชอบประสบการณ์การใช้งานแบบ iPad กัวหมิงจียังเสนอว่า Apple จะเริ่มผลิต MacBook Pro รุ่นนี้ในปลายปี 2026 และนี่อาจเป็นการตอบสนองต่อพฤติกรรมของผู้บริโภคที่ชื่นชอบการใช้งานแบบสัมผัสมากขึ้น แต่ที่น่าสนใจคือการเปิดตัว MacBook Pro รุ่นนี้อาจส่งผลกระทบต่อยอดจำหน่าย iPad ของ Apple เองหรือไม่ นี่คือคำถามที่น่าสนใจและน่าจะติดตามต่อไปนอกจากนี้ยังมีรายงานเกี่ยวกับ MacBook ระดับเริ่มต้นที่จะใช้ชิปเซ็ต Apple A18 Pro เหมือน iPhone 16 Pro และ iPhone 16 Pro Max แต่จะไม่มีจอ Touchscreen และอาจมีราคาประมาณ 22,300 บาท ซึ่งอาจเป็นทางเลือกที่น่าสนใจสำหรับผู้ใช้งานที่ต้องการแล็ปท็อปที่มีประสิทธิภาพแต่ราคายังคงอยู่ในระดับที่ยอมเห็นได้แต่ที่น่าตื่นเต้นคือ MacBook ระดับเริ่มต้นรุ่นที่ 2 ที่อาจมีจอ Touchscreen ในปี 2027 ซึ่งอาจเป็นการผสมผสานที่สุดยอดระหว่างประสิทธิภาพและประสบการณ์การใช้งานแบบสัมผัสดังนั้นคุณคิดยังไง Apple กำลังทำอะไรกับ iPad ของตัวเอง และคุณคิดว่า MacBook Pro รุ่นใหม่นี้จะส่งผลกระทบต่อตลาดแล็ปท็อปอย่างไร